เอ่อต่อไปตั้งอกตั้งใจเนอะเพราะว่าเขาจะสวดเอาพรเลย ครับ
ต่อจากนี้ไปก็ตั้งใจห้าปอนพร้อมกันเนอะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดี ที่ศรัทธา คณะ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลป่าแดด โดยการนำของท่านนายก ลุงปรีชาขันแก้วได้ น้อมนำ เทียนจำนำพรรษามาได้ได้มาถวายวัดต้นตาลโตน ก็ขอให้ คุณงามความดีหรือว่าบุญกุศลที่ ศรัทธาผู้คนผู้ท่านได้ตั้งใจนำตั้งใจมาถวายในวันนี้ ได้ครับ ไปตอบสนองศรัทธาญาติโยมผู้คนผู้ท่าน คิดนึกปรารถนาสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่เป็นความดีความงามความเจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเหมือนกันทุกรูปทุกนามทุกคนเทอญ ตั้งใจห้ามพรพร้อมกัน ยะ ถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง บัวน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ การที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปได้แล้วฉะนั้นอิทิตังปฏิตังตุมหังขอให้เจ้าคนที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว คิปะเมวะสมิชันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวัฏันโต ความจังไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศนตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคล ผู้มีปกติไหว้พระมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจด้วยประการฉนี้แลชยสิทธิธนังลาภัง
ความชนะ
ความสำเร็จทรัพย์และลาภโสทีภวยังสุขังพลังความสวัสดีความมีโชคความสุขมีกำลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยสวาสิริอายุวนาโภคาความเจริญและความเป็นผู้มียศสัตวาสาจายุจาและอายุยืนร้อยปี ชีวสิทธิภวันตุเต
ความสำเร็จกิจ
ในความเป็นอยู่จงมีแก่ท่านภวนุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ
โดยอา
นุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย
จง
มีแก่ท่านทุกเมื่อ
สาธุสาธุสาธุ ก็คือเป็นอันเป็นพิธีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเป็นสองวัดนะครับต่อ ภาคบ้าน สามวัดสี่วัดนะครับ ต่อไปนี่ก็จะไปวัดประแดดต่อนะครับ ไปวัดประแดดต่อ
<laughs> จำพิษก่อน มันมันมันน่าจะหายแล้ว
เห็นแล้วเป็นแล้ว
ลงสวน